นี่เลยทุกคนวันนี้เราจะมาติดฟิล์มให้กับ iPhone สิบห้า Series ตัวนี้เด้อใครที่มี iPhone สิบห้า Series แล้วยังไม่ได้ติดฟิล์มรีบมาติดฟิล์มด่วนๆนะ
อย่าปล่อยไว้นะทุกคน
ซื้อมาแล้วรีบใส่เคสแบบนี้แล้วยังไม่ได้ติดฟิล์มเนี่ยระวังเคสกัดขอบได้เด้อ
ถ้าอยากถนอมให้เครื่องเราสวย เครื่องเราไม่มีรอยเนี่ยต้องติดฟิล์มไฮโดรเจลนะ ในคลิปนะคะก็จะเป็นตัวฟิล์มไฮโดรเจลแบบด้านคุมขอบติดแบบรอบตัวเครื่อง ซึ่งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะรวมเป็นชิ้นเดียวกัน เราจะไม่ได้ติดแบบแยกชิ้นนะ ติดป้องกันไว้ดีกว่ามาตามแก้ทีหลังเด้อทุกคน ถ้าเครื่องเราเป็นรอยเนี่ยเวลาจะส่งต่อหรือว่าขายต่อให้คนอื่นก็อาจจะโดนกดราคาได้นะ ติดฟิล์มไฮโดรเจลนะคะ จะช่วยป้องกันเคสกัดขอบป้องกันตัวเครื่องเป็นรอยได้ดีด้วยสำหรับใครที่สนใจมาที่หน้าร้านนะคะ ร้านเราก็จะอยู่ขอนแก่นติดกับห้างแฟรี่ตรงข้ามร้านทองแม่ทองพูนเลย นี่เลยทุกคนติดเสร็จแล้วเครื่องก็จะออกมาเนียนสวยประมาณนี้เลยเด้อสำหรับใครที่สนใจมาที่หน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อไปติดเองที่บ้าน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าทัก inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยจ้า